สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้จะพามาดูการ ปรับปรุงหรือว่าแก้ไขในส่วนของบ่อ นะครับบ่อปูนที่ทำไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยทำบ่อนะครับ แล้วก็ ตอนนั้นยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการสร้างระบบบ่อนะครับก็เลยทำให้บ่อตอนนี้ครับเสียหายหรือว่าบ่อมันระเบิดนะครับ คือจะเห็นได้ว่าฝั่งนี้ครับ มันจะหลุดออกมาเลยครับ ออกไปตั้งแผงเลยนะครับบ่อแตกนั่นเองนะครับเพื่อนๆเกิดจากในส่วนของ แรงดันน้ำค่อนข้างเยอะ แล้วก็ความแข็งแรงของบ่อ มีน้อยนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของบ่อเกิดความเสียหายนะครับ ก็เลย วันนี้นะครับเราเลยเริ่มที่จะปรับปรุงหรือว่าแก้ไขในส่วนของบ่อใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เริ่มวันนี้ก็มา เขาเรียกว่าเทคานนะครับ เทคานเพื่อรองรับการก่อบล็อกก่ออิฐขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ลักษณะการเทคานก็ ขุดดินลงไปนะครับ ลึกนะครับ ผม สักประมาณ 10 ถึง 20 เซนนะครับ ก็ได้นะครับขุดลึกลงไปแล้วก็ นะความกว้างก็ให้ได้ประมาณกว้างกว่าหน้าของอิฐ นะครับ ก็น่าอยู่ที่ประมาณสัก 3 นิ้วถึง 4 นิ้วโดยประมาณนะครับ ลักษณะนี้ครับ เนี่ยเราดูใกล้ๆครับ เนี่ยครับ เทมาลักษณะนี้นี่ครับ ก็ จากนั้นก็ผสมปูนนะครับ แล้วก็ เท คานลงไปให้ทั่วเลยครับ แล้วก็ที่ขีดไว้นะครับ ไว้สำหรับ เรา ก่ออิฐในอนาคตนะครับ มันจะได้ ปูนจะได้ประสานหรือว่าเกาะตัวยึดเกาะได้ดีนะครับ ผมจะถ่ายให้อัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการก่ออิฐขึ้นมานะครับ ว่า เราต้องก่อแบบไหน ที่จะสร้างความแข็งแรงให้กับบ่อของเราได้นะครับ จะมาดูว่า ทำครั้งนี้นะครับ หลังจากที่เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์มาแล้วก็ ลองดูว่าบ่อจะพังอีกหรือเปล่านะครับ ยังไงขอติดตามกันนะครับ ผมจะมาแชร์ ข้อมูลเพิ่มเติมให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเทคานของ บ่อเลี้ยงปลานะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับผม นะครับ ที่สำคัญครับเทปูนอย่าลืมใส่หินนะครับ แล้วก็เหล็ก ถ้ามีเหล็กก็ยิ่งดีครับก็จะช่วย เรื่องของความแข็งแรงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ครับผมยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือ รอดูในส่วนของบ่อตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับอย่างไรวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ